เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
เฮ้ยกำแพงบ้านนายมันทำไมสั่นๆน่ะ
เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยพ่อ นั่นพ่อกำลังทำอะไรอ่ะ พ่อไม่ไม่ไม่เวนเอ้ยเวนเนอะอ้อบ้าอะไรเนี่ยเวนเอ้ยโอ้ยเย้ยแม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย เราอยู่ในนี้นะพ่อ คุยเลยวะเนี่ย เฮ้ย พ่อกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะ โอ้พระเจ้าโอ้ไม่ โอ้ยอะไรวะเนี่ย พ่อ พอได้แล้ว นี่ผมกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะ เวนเอ้ยนายโอเคไหม
ฉันคิดว่าฉันโอเคนะ
โอ้เวนพ่อทำอะไรเนี่ย โอ้พระเจ้า ไม่ โอ้เจ็ดเป็ดเอ้ยพอได้แล้วพ่อฮะไม่ทำให้เราตายกันหมด ไม่ โอ้พระเจ้า พ่อเสียสติไปแล้วใช่ไหม โอ้ยมันจะหล่นใส่หัวฉันไหมเนี่ย เวนเอ้ย พ่อ เราต้องซ่อนเกมพวกนี้
โอเคโอเค
พ่ออยู่นี่แหละโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ไม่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 พ่อ พ่อนี่เราอยู่ที่นี่อยู่นะ ผมกับเพื่อนอยู่ที่นี่อยู่นะ พ่อ โอ้ไม่ไม่คุณบ้าไปแล้วเหรอเนี่ย
ไหนมึงคือยูมิดแท้ บักหัวคุยมึงเห็นหยัง
นี่พ่อเป็นอะไรอ่ะแล้วพ่อทำลายที่นี่ทำไมอ่ะ
มึงกันนะสิฮู้ บักคิดลุงมึงโทรมาบอกกูว่ามึงหนีออกจากงาน
เขาโทรหาคุณงั้นเหรอ
เออมันโทรหากูแล้วเป็นหยังมันคือบ่บอกกูเฮ้ยบักหูขี่
ก็ผมไม่รู้และอีกอย่างที่ผมบอกคุณมันก็ต้องเป็นแบบนี้ไงเล่า
กูบอกมึงแล้วมันสิบ่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นถ้ามึงบ่เล่นเกม
นี่ผมกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะนี่เป็นสิ่งที่ผมอยากทำเข้าใจไหม ก็ผมทำงานตั้ง2 สัปดาห์นะ
มึงทวงบุญคุณดิ
นี่มันยังไม่พอสำหรับคุณอีกเหรอนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากจะเป็นนะ
ผู้ใดสนกูสนแค่ว่ามึงต้องหางาน
โอ้นี่มันหัวควยมากๆเลยคุณต้องเอาเพดานทั้งหมดนี่กลับขึ้นไปให้ผมนะ
ไผบอกมันอย่างเฮียลงมาเองล่ะกูบ่เฮ็ด
ไม่ได้นะผมกำลังถ่ายทอดสดอยู่พ่อต้องเอาขึ้นมา
กูบ่สนมึงเก็บเอง
กลับมาเดี๋ยวนี้นะพ่อ
บ่ มึงเฮ็ดเอาเถอะแม่บ่ฮู้ขี้
อย่าไปสนแต่แกเพี้ยนนั่นเลย เรามาเล่นเกมต่อดีกว่าไปไกลเลยแกหำยาเนย ให้เพื่อนนั่ง ลองถ่ายทอดสดต่อเนี่ย
อุ๊ยอะไรอีกนะ
เฮ้ยลบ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 โอ้ไม่ไม่พ่อ หยุดได้แล้ว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนได้ไหนอะ โอ้ไม่นะ ไม่ ไอ้แก่โรคจิตเอ้ย ดูนั่น นินบ้าอะไรเนี่ย เราต้องออกไปจากที่นี่ เราต้องขนเกมไปให้หมดเท่าที่จะทำได้เร็วเข้า เร็วเข้าหยิบมาโอเค ลองรีบไป ไม่ฉันต้องเอาแล็ปท็อปไปด้วย นี่พ่อคิดจะฆ่าพวกผมใช่ไหม
ถ้าเบิ่งมึงถ้าเบิ่ง
โอ้ไม่ เฮ้ยโอ้พระเจ้านี่เขากำลังทำอะไรอีกนะโอ้เวรเอ้ย นายเอาเกมไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่มันยังเหลืออีกนะ มันอยู่ที่ไหนสักแห่ง พ่อไม่นะ
มึงก็รู้ว่าสิเกิดหยังขึ้นมึงก็รู้ นี่บ่แนวเล่นเกมมึงเอาตีนกูไปแดก สวัสดีคุณผู้ชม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  มึงถ่ายทอดสดบ่ เอาควันกูไปแดก
อะไรวะนี่ เวรเอ้ย โอ้พระเจ้า ฉันไม่อยากเชื่อเลย